หมายเลข สองหกศูนย์สอง พานุสิทธิ์เขื่อนคำ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ช่องวิ่งที่สอง หมายเลข สามหนึ่งศูนย์สี่ สุรพลรักษาทรัพย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ช่องวิ่งที่สาม หมายเลข สี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง วัชรินทร์แวกาจิ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ช่องวิ่งที่สี่ หมายเลข หกสองศูนย์สี่ ชนาทิพย์รักบุรี สถาบันการพละศึกษา ช่องวิ่งที่ห้า หมายเลข สองเก้าศูนย์หนึ่ง จักริดปัฏฐาสาย มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ช่องวิ่งที่หก หมายเลข สองสี่ศูนย์ห้า ธีรศักดิ์พันขาว มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ช่องวิ่งที่เจ็ด หมายเลข หกศูนย์ศูนย์สี่ ซาฮารีเจหะ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และช่องวิ่งที่แปด หมายเลข ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง ปฏิพัฒน์พันธุบรรยง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
โอ้ยดูลับ